สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเรานะคะ วันนี้เราพาทุกคนนะคะ มาทัวร์ตลาดน้อยนะคะว่า ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้อะไรกลับไปกินบ้าง ก็คือเราจะมาจัดสามอันดับที่เราชอบกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับร้านน้ำนะคะ ร้าน นมสดยุวดีนะคะ วันนี้ของที่เราชอบกินที่สุดอันดับหนึ่งเลยก็คืออะโวคาโดปั่นเดี๋ยวเราจะไปสั่งกันเลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่า แชมป์เลิศรสนะคะ วันนี้เราจะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวกัน อันดับที่สองเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวมามาสั่ง ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าร้านเครปแล้วนะ เราชอบกินเครปเป็นอันดับที่สามเลยเพราะว่าบางวันเราก็ไม่ชอบว่ามันหวานนะคะทุกคน ก็เราจะมาสั่งกันเลยมามา นะคะตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาแล้วทั้งสามอย่าง อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดนะคะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เครป เดี๋ยวเราจะมาชิมเป็นอะโวคาโดกัน อันแรกเพราะว่าเราชอบมาก กินทุกครั้งที่มาตลาดน้อย ทุกครั้งจริงๆนะ ชิมก่อน ยังอร่อยเหมือนเดิม แล้วก็สนิทกับเจ้าของร้านด้วยนะคะ เพราะว่า ซื้อแกบ่อยไง อันนี้จะเป็นอะโวคาโดปั่นหวานมัน ไม่ใส่ไข่มุกนะคะ ต้องสั่งว่าไม่ใส่ไข่มุกนะ นี่ราคา สามสิบห้าบาท อืม อร่อยค่ะ ต่อไปจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก๋วยเตี๋ยวนี่นี่แทนกล้องไปนะคะ นี่นี่เราซื้อร้านนี้นะคะ เลิศรสแชมป์เลิศรสนะ โอเค เราจะมาชิมกัน อันนี้เราสั่งเป็น ก๋วยเตี๋ยว มีเหลืองหมูน้ำตกนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน อันนี้เราปรุงมาแล้วนะ เพราะว่าเราชอบปรุง เดี๋ยวชิมชิม อืม อร่อยมาก เพราะว่าร้านประจำเหมือนกันค่ะ อืม ไม่ค่อยจะหิวเท่าไหร่ อร่อย อร่อยมาก ให้เยอะด้วยสี่สิบบาทเอง ใช่ไหมคะสี่สิบใช่ไหมอืม อันนี้เป็นกล้วยหอมคอนเฟกแล้วก็แป้งวานิลา แล้วก็จะราด แล้วก็นูเทลล่าราดด้วยซอสช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอ นี่ก่อน เดี๋ยวจะกัดให้ดูนะคะว่ากรอบแค่ไหน เพิ่งไปเอามาเลย หืมหืมอาจจะยังนะ <laughs> เฮ้ยมันกรอบเนาะ ว่ามันอาจจะเพิ่งมาใหม่มันยังนิ่มอยู่นะคะ นี่ที่มากรอบมาก ถ้าใครคิดแบบว่า <laughs> จะฝากท้องที่ตลาดน้อยมมสคือได้นะคะ อิ่มคุ้มรับประกันเลยเพราะว่ามาบ่อยเหมือนกัน อร่อยอร่อย